จับหัว จับไหล่ จับเอว นิ่ง บัดนี้ได้เวลาเข้าสู่พิธีการอบรมอย่างเป็นทางการแล้ว ขอเรียนเชิญพิธีกรประจำศูนย์ เรียนเชิญครับ
อ่านักเรียนที่รักนั่งท่าเทพพนม อ่าเทพบุตรเทพธิดาเร็วๆพระอาจารย์มานั่งต่อหน้าเราแล้ว ประนมมือไว้ระหว่างอก อ่าหนูหนูเอาพานวางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราสวดมนต์ก่อนนะ อ่า ประนมมือ อ่าขอเชิญนักเรียนที่รักได้สวดบูชาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนพร้อมกันดังๆนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบงามๆกราบพระพุทธเจ้าสวยๆเงยขึ้นสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิกราบพระธรรมงามๆเงยขึ้น สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบพระสงฆ์งามๆเงยขึ้นตัวแทนชายถือพานพุ่มไว้ระหว่างอกผู้หญิงประนมมือสวยๆหันหน้าไปหาพระอาจารย์แล้วกล่าวตามคุณครูดังๆนะคะ เอสาหังพันเต สุจิระ ปรินิพพุตตัมปี ตังภควันตัง สระนัง คัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆังจะ พุทธ มามกา ติโน สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มี พระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้นเสด็จ ปรินิพพาน ไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก อันสูงสุด ขอพระสงฆ์ โปรดจำข้าพเจ้า ทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึง พระรัตนตรัย เป็นสารณะ ตลอดชีวิต ไหนดูซิว่าโรงเรียนนี้จะอาราธนาศีลห้าได้ไหมพร้อมกันหรือเปล่า เริ่มต้น ว่าตามพร้อมกัน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะไม่ดังเลยทุติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตัวแทนชายหญิงเข้าถวายพานพุ่มพระอาจารย์ค่ะ ไป อ่าลุกขึ้นเลย เดินเข้าไปงามๆพร้อมกันแล้วไปถวายพระอาจารย์นะคะ อ่าช่างภาพอยู่ไหน ผู้หญิงประนมมือไหว้พระอาจารย์ด้วยลูก สวัสดีครับ โค้งคำนับ จ้าอ่าถอยหลังกลับคืนที่จะมานั่งที่เดิมลูกมานั่งตรงนี้ แล้วเรามารับศีลพร้อมกันกับพระอาจารย์นะคะ
เด็กๆทุกคนนั่งลงนั่งพับเพียบกับพื้น อ่าเสร็จแล้วพนมมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จ้า แล้วเราพูดตามพระอาจารย์นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคะมะนังนิธิตัง
ว่าตามอามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุเอานักเรียนที่น่ารักกราบพระรัตนตรัยกับพระอาจารย์สามครั้งงามๆกราบหนึ่ง สวยๆนะคะ กราบสองเอาบุญนี้ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ กราบสามเอาบุญนี้ไปฝากคุณตาคุณยาย อ่าตัวแทนเข้าประจำที่จ้า นะคะ อ่าลำดับต่อไปจะเป็นการแนะนำวิทยากรนะคะวิทยากรที่จะมาอบรมเรานะคะจะมีทั้งพระสงฆ์หรือพระอาจารย์และคณะวิทยากรที่เป็นฆราวาสจำนวนห้า สามรูปกับสองท่านนะคะรวมแล้วก็จะเป็นห้าท่านนะคะท่านแรกนะคะเดี๋ยวเราเวลาเห็นพระอาจารย์แล้วนะคะว่าสาธุเนาะเอาสาธุง่ายๆนะคะนะเดี๋ยวจะ ไม่ถนัดคำว่านมัสการยาวเกินนะคะท่านแรกนะคะจะเป็นพระอาจารย์พระมหาสุพจน์สุวรรณจิตโตนะคะสาธุพระอาจารย์ค่ะ ไม่สวยเลยและไม่ดังด้วยเอาใหม่หนึ่งสองสาม อ่าสาธุโอ้โรงเรียนนี้ทำไมสวยแท้จะสอนให้เด็กในงามไปถึงไหนเนาะนะคะท่านที่สองนะคะจะเป็นพระอาจารย์วิดลคุณยุโตนะคะสามสองหนึ่ง อ่าท่านที่สามไม่ว่างนะคะช่วงบ่ายเราจะได้เจอพระอาจารย์โอโมนะคะและท่านที่สี่นะคะจะเป็น ท่านอาจารย์สำเริงอินทยุงหรือคุณครูต้นหรือลุงต้นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้วงามเหมือนเดิมนะคะอ่ะถ้าเป็นฆราวาสให้ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอเคไหมแต่ถ้าเป็นพระให้สาธุนะคะอ่าสุดท้ายนะคะพี่พราหมณ์นะคะอ่าดร yasothara สิริภาประภากรนะคะตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะแห่งที่สองสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พราหมณ์พร้อมกันสามสองหนึ่งอ๋อสวัสดีค่ะคุณครูค่ะก็ว่าเด็กหิวข้าวมากเลยนะคะช่วงเช้านี้จะเป็นการฟังธรรมบรรยายจากลุงต้นนะคะจากพระอาจารย์นะคะแล้วเราก็จะรับประทานอาหารเลยถ้าเราทำตัวดีจะได้รับประทานอาหารเร็วแล้วตอนบ่ายก็จะเป็นการเที่ยวเราไม่ฟังแล้วแต่เราจะเที่ยวอย่างเดียวก็คือเที่ยวรอบวัดประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ปล่อยกลับบ้านเลยโอเคไหมคะอ่าถ้าโอเคปรบมือให้พี่พรามหน่อยค่ะอ่าลำดับต่อไปก็ฟังนะคะการบรรยายของท่านอาจารย์เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหล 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 ขอถวายความเคารพพระวิทยา